แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เย่จ้าเธอน่าสนใจมาก พาเจ้าเด็กซานอย่างนั่นแล้วก็ไปกับฉันดีกว่านะ ซานหยาง เด็กที่ต่อสู้เก่งๆคนนั้นน่ะเหรอ ลูกของคนอื่นเขาจะไปกับฉันได้ยังไงกัน จะว่าไปนายเป็นใครงั้นเหรอ ถึงจะให้ฉันไปกับนายเนี่ย เรื่องในคืนนี้ขอบคุณมากนะ ไว้มีโอกาสก็เจอกันอีกนะ จะมีทางเลือกให้เธอแค่สองทาง ไปกับฉัน แล้วฉันจะให้สิ่งที่เธอต้องการทุกอย่าง หรือให้ฉันฆ่าเธอซะ แล้วทิ้งซากศพไว้ในป่าห่างไกล ไม่ใช่สิ ประโยคนี้ ไม่น่าจะใช่คำพูดที่นายพูด คือใครกัน เอ่อ ปวดหัวมาก พูดว่าทิ้งซากศพในป่าห่างไกลอะไรกันเนี่ย พวกเราสองคนแต่งงานกันแล้ว ถึงจะตายจริงๆ ก็ต้องฝังไว้ด้วยกันสิ ฉันไม่มีทางขอเธอแต่งงานแล้ว คนที่แต่งเข้ามาในตระกูลหัวนะจะเป็นใครก็ได้ทั้งนั้นยกเว้นเธอ โอหานทิง คือนาย เอาเป็นลมจริงๆเหรอเนี่ย ต้องส่งเธอกลับไปหาซานหยางมาเนี่ย ถ้างั้นก็คงไม่มีโอกาสได้เล่นกับเธอแล้วนะสิ งั้นพาเธอกลับไปหาที่องค์กรเอกแล้วกัน <laughs> วันต่อมา ท่านประธานครับ เมื่อคืนนี้ไปเดียวจากเมืองเอกลางดึกเลยแล้วครับ แต่เราไปพบว่าปลายทางคือที่ไหน สืบต่อไป คุณพ่อพี่สามไปแล้วทิ้งแค่จดหมายเอาไว้ ผมจะไปจากที่นี่สักพัก หลังจากนี้ผมต้องพาหม่ามี้กลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้ พี่ใหญ่พี่รองดูแลน้องชายน้องสาวแล้วก็พ่อด้วยนะฮะ สบายใจได้เลย ผมปลอดภัยมาก ไม่มีทางเป็นอะไรเด็ดขาด คนคนนั้นไม่มีทางทำร้ายผมได้หรอก จากซันหยาง ตอนแรกทำใจจะหายไป ตอนนี้ลูกชายก็หายตัวไปอีก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง มันไม่ใช่ความผิดของคุณพ่อซะหน่อยนะคะ ต้องโทษตาบ้าไปหลีนั่น อาจเป็นเพราะซันหยางกับไปหลีมีข้อตกลงอะไรกันก็ได้ ถึงได้จากไปกระทันหันแบบนี้ ฉันจะไปที่องค์กรเอ็กเองเลย หาไปหลีไม่เจอก็ต้องหาคนที่พอสู้กับเขาได้ องค์กรนักฆ่านี้ลึกลับมาก ถ้าหากหักหลังองค์กรของเขาต้องถูกฆ่าปิดปากทั้งหมด ทุกคนแค่รู้ว่า พวกน่าจะอยู่ที่ประเทศวาย นายรู้ว่าแหล่งกบดานขององค์กรเอ็กอยู่ที่ไหนแล้วเลย อะไรที่ฉันอยากรู้ไม่มีทางสืบไม่เจอหรอก คุณพ่อพาพวกเราไปด้วยสิ พวกเราเองก็อยากช่วยมัมมี่กับซันอย่างเหมือนกัน พ่อรู้ว่าลูกทุกคนน่ะเก่งมาก แต่ว่าครั้งนี้สถานที่ที่ไปเนี่ยมันอันตรายเกินไป พ่อไม่อาจปกป้องลูกได้ ดังนั้นเป็นเด็กดีอยู่ที่บ้านกันได้ไหมครับ อืมพ่อต้องพาหมามี่กับซันอย่างกลับมาอย่างปลอดภัยนะ แน่นอนอยู่แล้วเลย เป็นอะไรเหรอครับ ถ้างานก็ใช้โอกาสนี้เชิญเชิญช่วยรับช่วงต่อบริษัททั่วเสื้ออีกทีนะ พ่อควรจะเกษียณตัวเองได้แล้ว อ่าไม่ได้หรอกครับ ลูกบ้านไหนบ้างอายุแค่ห้าขวบก็รับช่วงต่อบริษัทเนี่ย เจินเจินผู้ชายห้ามพูดว่าตัวเองทำไม่ได้นะ อีกอย่างแค่บริษัทเดียวเอง ลูกคิดซะว่าเล่นๆล้มละลายก็ไม่เป็นไรแล้ว ผมจะปกป้องบ้านของผมเอง ท่านประธานตัวน้อยห้าขวบ ไปองค์กรนี้พาฉันไปด้วยคนหนึ่ง ฉันมี connection ที่นั่น น่าจะช่วยนายกับชาชาได้ แต่ตาอะไรกันเนี่ย ไม่เชื่อใจฉันเหรอ ได้ งั้นก็ไปด้วยกัน คุณพ่อคุณลุงจะเดินทางเมื่อไหร่ล่ะครับ น่าจะเรื่องนี้น่าจะช้าไม่ได้ ตอนบ่ายก็ออกเดินทางแล้ว ประเทศวายองค์กรเอกนายทำอะไรกับเธอนะ แต่เป็นลมล้มไปต่างหากล่ะฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นละฉันไม่รู้จักบ้านนายด้วยเลยต้องพาเธอกลับมาที่นี่น่ะนะ เป็นถึงหัวหน้าองค์กรนักฆ่าแท้ๆหาที่อยู่มันยากมากหรือไงอ่ะไอ้คนขี้โกหกหน้าไม่อายชะมัดไหนๆก็มาแล้วจะพูดแค่นี้แล้วกัน ถึงยังไงฉันก็ไม่มีทางส่งกลับไปหรอกคอยดูเถอะในไม่ช้านายได้เห็นดีกันแน่เธอทำให้ฉันขยะแขยงจริงๆ อยากแต่งงานกับฉันเลยฝันไปซะเถอะไม่ใช่แบบนี้สิ ไม่ใช่แบบนี้ แม่ เออพี่สาว คุณฟื้นแล้วเหรอ ซานหยาง ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ เออ คือว่ามันซับซ้อนหน่อยนะฮะ ฉันรู้แล้ว นายต้องลักพาตัวซานหยางสินะ ไอ้พวกค้ามนุษย์จะสั่งสอนแกเอง เฮ้เฮ้เขามาฉันเองนะ ก็ฉันช่วยเธอแล้วก็ก็สัญญาโดยการมาที่นี่ มันเป็นสมเหตุสมผลแล้วนี่นะ ที่ตาคนนี้พูดจริงหรือเปล่าจ๊ะ ใช่ครับ พี่สาวก็ช่วยชีวิตผมเอาไว้ พอคุณเจอกับอันตรายผมก็เลยไปหาเขา เพราะอยากปกป้องพี่ไงล่ะ เด็กโง่ พี่สาวไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะอยู่กับพี่ตลอดเลย หนูน้อยทำท่าขึงขังแบบนี้น่ารักใช่ไหม แต่ที่หนูน้อยตกลงอะไรกับหมอนั่นไว้งั้นเหรอ ผม มีเรื่องอะไรที่บอกฉันไม่ได้งั้นเหรอ จริงๆพี่เข้าใจหรอกนะ เรื่องความลับที่ไม่อยากบอกคนนอก พี่สาวไม่ใช่คนนอกนะครับ และจะไม่ใช่ตลอดไปด้วย โอเค พี่สาวไม่ใช่คนนอก งั้นหนูก็บอกพี่สาวสิจ๊ะ ทำไมหนูถึงไปจากที่นี่ไม่ได้งั้นเหรอ เพราะผมคือว่า พี่ชายในที่สุดก็ยอมแต่งงานกับหยวนหยวนสักทีนะ ไปหยวนหยวนอายุห้าขวบ คุณพ่อไปดีแย่งพี่มาได้สักที หลังจากนี้พี่จะเป็นสามีของหยวนหยวนแล้ว ออกไปนะ ไม่ออก มัวอาพ่อของเธอคือไปหลี่งั้นเหรอ งั้นเงื่อนไขที่ซานหยางรับปาก ก็คือต้อง เอ่อ กับสาวน้อยคนนี้นี่สินะ ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันแค่ตกลงกับพ่อแต่ว่าจะมาอยู่ที่นี่เฉยๆ แต่ขอพูดตรงๆว่ามันน่ะไม่เกี่ยวข้องกับเธอเลยสักนิด ของคุณพ่อนั่นก็คือของหยวนหยวน พี่ชายก็ต้องเป็นของฉันเหมือนกันนั่นแหละ สาวน้อยหยวนหยวน มันเห็นชัดเจนมากนะว่าพี่ซันหยางของเธอน่ะไม่ได้ชอบเธอมากขนาดนั้น นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ งั้นพี่ชายชอบคนแบบไหนงั้นเหรอ ฉันชอบผู้หญิงที่ชอบเอาใจใส่อ่อนโยนและน่ารัก อ่าฮะฉันไม่อ่อนโยนเลยพี่ไม่ชอบฉัน ฉันยังไม่พูดอะไรเลยฉันอยากไปปลอบเธอหน่อยสิ ไม่ต้องร้องนะ งานพี่จะเป็นสามีของยวนหยวนอยู่ไหม อืม ห้ามกลับคำทีหลังล่ะ ไปช่วยฉันหนูยอมขายตัวเองให้พวกเขาเลยเหรอ พี่สาวสำคัญที่สุดนี่นา พ่อของหนูรู้หรือเปล่าว่าหนูอยู่ที่นี่เนี่ย แย่แล้ว มาถึงที่นี่ก็ไม่ได้ติดต่อกับพวกเขาเลยนี่นา ปะผมกำลังจะบอกตอนนี้ล่ะ ฉันซันอย่างเองนะหมามีอยู่กับฉันตอนนี้ปลอดภัยดี ฉันจะปกป้องตัวเอง แต่ว่าที่นี่อันตรายมาก ไม่มีวิธีออกไปได้เลย ฉันคนเดียวทำไม่ได้ ต้องการความช่วยเหลือจากพวกนาย พี่สามติดต่อพวกเรามาแล้ว แต่ว่านี่คือข้อความล็อกรหัส ตอนนี้ถูกลบไปแล้ว ไม่สามารถตอบกลับไปได้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรแล้ว ขอแค่รู้ว่าพี่สาวกับหมาเมียปลอดภัยก็โอเคแล้ว พี่สามเก่งขนาดนั้นต้องไม่เป็นไรแน่
ฉันจะเอาข้อความของซันอย่างไปบอกพ่อ
ประเทศวาย ท่านอยากพูดอะไรอีกไหม
ไม่ได้พูดอะไรแล้วล่ะครับ ซันอย่างกับหมามิสบายดีมาก แต่แค่ไม่สะดวกติดต่อพวกเราเฉยๆ
ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันจะรีบพาพวกเรากลับมา
พ่อครับ ระวังตัวด้วยนะ
หัวไม่เจอกันนานเลยนะ ฟินผู้ก่อตั้งดาร์กเว็บและหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง เดนิสหัวหน้ารัฐบาลกลางประเทศวาย ทันเทอร์หัวหน้าองค์กรนักฆ่าคิว โครงการทั้งหมดของหัวสือกรุ๊ปในประเทศวาย การลงทุนไม่จำกัดวงเงินของดาร์กเว็บ อาวุธฟรีเวลาหนึ่งปี เพื่อแลกของฉันออกจากเงื้อมมือของไปดี นายยอมสูญเสียทุกอย่างเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียว เธอสำคัญขนาดนี้เลยเหรอ ในโลกนี้เธอสำคัญที่สุดละ